ครับ หลังจากที่เราประกอบวงกบ ทั้ง4ด้านเข้าด้วยกันแล้วนะครับขั้นตอนต่อไป เราจะนำวงกบอลูมิเนียมนะครับเข้ามายึดกับ กรอบวงกบไม้ ซึ่งเป็นวงกบของหน้าต่างชุดเดิม นะครับตามที่เราได้วัด ขนาดเอาไว้นะครับเราก็จะตรวจ สอบว่า แต่ละด้าน สามารถที่จะเข้าประกอบได้ดีไหมนะครับหลังจากนั้น เราจะทำการยึด นะครับ โดยใช้ ตะปูเกลียว หัว taper นะครับ ขนาด1/2 นิ้วเบอร์ 8 นะครับ ในการ ยึด วงกบอลูมิเนียมเข้ากับ กรอบวงกบไม้นะครับจุดที่1นะครับ เราจะยึดทีละด้านนะครับ เราก็จะ ดูระยะห่างจากขอบออกมาประมาณ20 เซนติเมตรนะครับประมาณ20 เซนติเมตรนะครับ เราก็เจาะ ด้วยรีเวทเจาะด้วยสว่านขนาด1นะครับ เสร็จแล้ว นะครับเราจะใช้ดอกสว่าน ขนาด2 หุนนะครับหรือ2 หุนครึ่งนะครับ กว้านลักษณะเป็น taper ครับให้หัวสกรู อยู่ใน โผล่จากกรอบอลูมิเนียมน้อยที่สุดนะครับจากนั้นเราจะใช้ไขควงนะครับ หรือ สว่านไร้สายนะครับติดหัวสกรูนะครับเราก็จะยึดกับกรอบวงกบนะครับ ก็ตัดนิดนึงครับ มัน ไม่ได้เสียบไฟนะครับ โทษที
เสียบเลยเสียบเลยได้ยังครับ
เราก็จะ ขันสกรูเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็จะยึดด้านข้าง นะครับ ประมาณ20 เซนกันนะครับ กว้านด้วย ลูกดิเวตดอกดอกสว่านขนาด2 หุนนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะยึดเหมือนกันนะครับ เราจะยึดด้วยตะปูเกลียวนะครับหัว taper ด้านละ2ตัวนะครับด้านละ2ตัวนะครับโดยห่างจากขอบออกมา20 เซนจนครบทั้ง4ด้าน นะครับ